สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Five Star Horizon of Memory นะครับ ในคลิป พรีวิวแพทประจำวันที่ สิบห้า เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แพทนี้มีการอัปเดตค่อนข้างโอเคเลยผมว่า เพราะว่า ตั้งแต่ผมเล่นมานะ เกมเนี้ย พอไปหลังๆมันยากนะครับ แพทเนี้ยทำให้ด่าน story ง่ายขึ้นเยอะมากนะครับ แล้วก็แจกเพชรเยอะมากนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาเล่นใหม่นะครับ เข้ามาเล่นต่อไม่ใช่ใหม่สิ เกมนี้ผมเล่นทุกวันอยู่แล้วนะครับ เอ่อ เก็บเพชรไหมอะจากตอนแรกไม่มีเพชรเลยนะ เหลือประมาณ ห้าหกร้อย อ่ะ ตอนนี้มีอยู่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบแปด เม็ดครับ ก็ได้มาจากการ story เลยครับ patch ที่อัปเดตเข้ามาที่ผมชอบก็คือตรงนี้ครับ ปรับฉากในเรื่องให้ง่ายขึ้น แล้วมันง่ายขึ้นมาก ง่ายขึ้นจริงๆนะครับ ตอนนี้ผมติดอยู่ที่ สิบหกขีดสิบ นะครับ ถ้าผ่านนะครับ ก็จะได้ตัวทองไปเลยหนึ่งใบนะครับ แล้วก่อนหน้านี้ผมได้ตัวทองจากการผ่านฉากอะมาเยอะมากนะครับ ก็ได้ทองมาหนึ่งตัวนะครับ กับเพชรอีก ห้าพัน เพชรนะครับ แต่ตรงนี้ผมยังไม่ผ่านนะ เดี๋ยวคงต้องไปกาชาเพิ่มนะครับ เอ่อ เรามาดูก่อน นี่นะครับ นี่แต่ละฉากนะครับ แล้วก็สำคัญนะครับ อย่างที่สองที่ผมชอบอีกอย่างก็คือ มีของสีทอง drop ในด่านแล้วนะครับ แต่เราจะต้อง ไปฟาร์มที่ด่านที่เราได้สามดาวนะครับ ไปหยุด เอ เอฟ เค ไว้ตรงนั้น mark ไว้นะครับ นี่ตรงนี้ครับ อย่างเช่น ตรงนี้ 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 ที่ผมได้นะครับ เก้าจุดเก้า มีค้อนนะครับ สีทอง drop ให้แล้วนะครับ แต่เป็นก็โอกาสอาจจะน้อยหน่อยนะครับ แต่มันมีนะครับ เริ่มมีละ โอเคนะครับ และในส่วนสุดท้ายที่ผมชอบก็คือ ไป เราไป HappyGachaDay กันเลยดีกว่า
HappyGachaDay
เอาละครับ เรามีในส่วนของ HappyGachaDay กันแล้วนะครับ นอกจากสิ่งที่ผมชอบนะครับ ก็จะมีสิ่งที่ผมไม่ชอบก็คือ นี่ อักษรเขายังแปลสระผิดๆถูกๆนะครับ ก็มันเหมือนจาก Google แปลนะครับ แต่ก็พออ่านได้นะครับเนี่ย อัญเชิญตัวละครนะครับ แต้มอัญเชิญเนี่ยเนาะ ก็พอถูไถไปนะครับ เอ่อ วันนี้ผมจะสุ่มกัน สี่หมื่นสองพัน เพชรนะครับ ก็สรุปไปเลย สิบสี่ ครั้งนะครับในการสุ่ม แล้วก็ในส่วนของการเก็บสะสมนะครับ ผมยังเหลืออีก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ครั้งนะครับ ก็ไม่น่าจะได้นะครับ ครบการันตีนะ เพราะผมสุ่ม เอ่อ สิบสี่ ครั้งนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัว โอเค ครั้งที่หนึ่งครับ สองเปอร์เซ็นต์ ผมว่าต้องออกบ่อยแน่ ป้าบ ป้าบ สองตัว ฟ้าหรือทอง หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ ปึ๊บ ทองหนึ่งครับผม อ่า โอเคนะ ใช้ได้ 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 สวยด้วย <laughs> เอ้า ต่อ โอ้โห ดูสิ <laughs> อ่ะครั้งที่สามครับ เอ้ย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 ขอให้ทองหนึ่งตัว โอ้โหฟ้า ไหนว่าเพิ่มให้อ่ะอ่ะต่อครับ ครั้งที่ครั้งที่สี่ โอ้โห มันก็ยังเค็มเหมือนเดิมนะ ผมว่าอยู่ที่ดวงแล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับผมเหลืออีก สามหมื่นสองพัน เนาะเอ่อหนึ่งร้อยสิบแปดครั้งนะครับอ่ะต่อต่อต่อ เหลือสิบครั้ง สามหมื่น เอ้ยหนึ่งทองจะทองไหมจะทองไหม เปรี้ยงโอ้โหฟ้า ครั้งที่สองครับในสิบครั้งนะ โอ้ย เจ็บปวดเขียวครับเอ้า ครั้งที่สาม นี่ขอให้ทองตัวเดียวพอแล้วหนาต่อครั้งอ่ะโอ้โหหนึ่งฟ้า เรท แปดหรือเก้าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละฟ้านะ โอ้ชักจะไม่ดีแล้วเริ่มจะไม่ดีแล้วโอ้โหผมนึกว่า สองเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะออกรัวๆซะอีก กลายเป็นอย่างนี้นะฮะ หนึ่งสองเอ้ยขอให้ทองทั้งสองตัวจะได้สวยๆหน่อยปุ๊บฟ้าทั้งสองตัว <laughs> เหลืออีกหมื่นเจ็ดครับอะ อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย เอามา ทองหนึ่งตัว โอ้โหหนึ่งฟ้า เหลืออีกหมื่นสี่ครับตั้งแต่เปิดมาที่ทองตัวเดียวนะครับ ไหนพี่บอกว่าพี่เพิ่มเหรียญให้ไงเอ้ยมามา หนึ่งฟ้าอีกแล้วครับผม เหลืออีกหมื่นเอ็ดละได้แค่สามครั้งเนี่ย โอเคมาก โอ้ย เอ้ย เหลืออีก สองครั้งเอาสิ <laughs> เอากับเขาดิ โอ้ยตายแล้ว โอ้ยถ้าครั้งนี้ไม่ทองผมไม่รู้พูดยังไงแล้วเนี่ยโอ้ไม่ทองจริงด้วย โอ้ยสี่หมื่นกว่าอ่ะครั้งสุดท้ายมา ซีดเลย เอ้ย เอามา หนึ่งสองปุ๊บ หนึ่งทองโอ้ย สรุปทองสองตัว นะครับสุ่มไปทั้งหมดเนี่ยได้ทองสองตัวนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับเอาละครับก็เป็นไปประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากโหลดเล่นก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้ description นะครับก็ถ้าใครเล่นอยู่ก็กลับเข้ามาเล่นแล้วก็ฟาร์มไปแล้วก็เก็บเพชรมานะครับเรามาดูกันว่าได้ทองสักกี่ตัวนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเนาะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย